โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาที่สถานีเชียงใหม่การไฟฟ้ารถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
หลังจากที่ผมเดินทางตระเวนท่องเที่ยวภาคเหนือมาหลายจังหวัด โดยจุดหมายปลายทางของวันนี้คือเชียงใหม่ ซึ่งมีโฮมสเตย์ที่น่ารักและน้อยคนที่จะรู้จัก ชวนให้ผมหลงใหลและอยากเดินทางมาที่นี่ นั่นคือม่อนหะเวโฮมสเตย์ หมู่บ้านเล็กๆที่มีมนต์เสน่ห์ห้อมล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอก ซึ่งตั้งอยู่ที่ห้วยกุ๊บกั๊บ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ และมีชาวบ้านพื้นเมืองที่เป็นผู้จัดสร้างโฮมสเตย์อันงดงามน่ามหัศจรรย์แห่งนี้ หมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อไม่คุ้นหูผู้คน อาจเป็นคำตอบในการเดินทางของผมในวันนี้ ในการผจญภัยและหาความสุขจากสิ่งที่เรามีเบื้องหน้า
ครับตอนนี้เราก็ เดินทางจากจังหวัดน่านมาถึงบขส.นะครับจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ นะครับสถานที่ที่เราไปเนี่ยนะครับมันต้องนั่งรถนะครับ ไปลงที่ ตรงแถวเขาเรียกว่าช้างเผือกนะครับแล้วก็นั่งรถต่อไปอีกนะครับไปให้ไปถึงตรงแม่แตงนะครับก็เดี๋ยวผมหารถไปก่อนนะครับ ป๋าพี่วินมาส่งนะที่ตลาดวโรรสไปแม่แตงต่อ เดี๋ยวรบกวนบอกหน่อยนะพี่นะถึงแม่แตงนะ ก็แถวนี้นะครับก็ช่วงเวลาประมาณ เย็นๆเนี่ยร้านข้าวก็ส่วนใหญ่จะปิดกันหมดนะครับใครที่เดินทางมาก็ลองท้องอะไรกันก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยแน่นอนครับพวกร้านข้าวร้านอาหารเนี่ยเขาปิดไว 4-5 โมงนี่เขาเริ่มปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอพี่นะครับพี่จากโฮมสเตย์มารับ เดี๋ยวยืนรอก่อน เขา เอากระบะลงมารับ <laughs> นะ ก็เดินทางอีกกี่นาทีถึงอะครับพี่
ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะ
ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ แสดงว่าไกลจากจุดนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
จากจุดนี้รถไปถึงที่พักเนี่ยมันไม่มีหรือว่าไงพี่
มัน
รถประจำทางอะมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นใครเดินทางมาก็ต้องติดต่อทางโฮมสเตย์เขาให้เขาลงมารับนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี ครับครับครับ ถ้าเป็นรถยนต์ไม่ไปจอดไว้ก็ได้ครับ
ถ้าใครเอารถส่วนตัวมามีที่จอดเดี๋ยวลงไว้ที่หน้าจอให้นะต้องขอบคุณพี่เขานี่มาเย็นแล้วจริงๆไม่ใช่เวลาวิ่งของพี่เขาพี่เขาสั่งลงมาให้ ครับ อันนี้พี่อะไรเอ่ยขออนุญาตถามนิดนึง
ผมชื่อเต้ครับ
พี่เป้เนาะ
เต้เต้ครับ
เต้พี่เต้เนาะ
ครับ
พี่เต้นี่เป็นเจ้าของรีสอร์ท
อ่าใช่ครับผมเจ้าของ
โฮมสเตย์ ทำมานานยังพี่ถามนิดนึง
อ่าของผมเปิดวันที่16เดือนตุลาที่ผ่านมาครับ
16 ตุลาที่ผ่านมาผลตอบรับเป็นไงบ้างผมดูในเพจติดตามนี่คนก็สนใจเยอะเนาะ
ใช่ครับผม อ่า ก็โอเคครับผมช่วงนี้ดีดีครับช่วงนี้ปีนี้บูมครับผมปีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเยอะปีนี้
ปีนี้บูม ใครที่อยากจะมาเที่ยวให้รีบมาเที่ยวนะอีกหน่อยห้องพักพี่ก็เต็มยาวนะเพราะงั้นเราต้องรีบมาเปิดประเดิม
ใช่ครับ
<laughs> เปิดประเดิม
เอา
แล้ววิวสวยผมดูในรีวิวอะเดี๋ยวไปดูของจริงนะ
ไปดูของจริงครับผม
พี่เต้น่ารักพี่เต้ เป็นกันเองโทรยังไงก็รับสายโทรเขาเรียกคอยบอกรายละเอียดในการเดินทาง
ครับผม ไปครับ
ใครที่มาคนเดียวนี่ไม่ต้องกลัวหลงเลยมีเบอร์พี่เต้ไว้พี่เต้บอกตลอด
ครับผม มีบริการรับส่งถึงที่ครับเนี่ยกรุงเทพก็ได้ครับเนี่ย
นะครับ นะ ง่ายๆคุยกันน่ารักมากคนเชียงใหม่พี่เต้นี่คนเชียงใหม่เลย
ครับผม คนดอยคนเชียงใหม่เหมือนกันครับแต่อยู่บ้าน
แต่แต่เลยคนเชียงใหม่แต่แต่เลย
ครับผม อย่างเชียงใหม่ยังไม่ค่อยรู้จักเป็นส่วนมากแต่ว่ารู้จักแค่หมู่สาย
ครับ
สายแคมปิ้งสายแบบเที่ยว
อ๋อครับ
แต่อย่างกรุงเทพอะดังเพราะว่ารีวิวอะ
ครับ อ๋อมันไปถึงไง
คนกรุงเทพใช่ครับผม คน ลูกค้าตรงเนี้ย80-90%คน กรุงเทพ ก็จะมาส่วนใหญ่
เพราะ หนึ่งแหละคนที่จะรู้จักพี่ได้หนึ่งต้องเล่นโซเชียล
ใช่
นะส่วนมากก็เป็นสังคมคนเมือง
ใช่
นะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปไหนอยู่เจอแต่ตึกราบ้านช่องเดียวเขาก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ครับ
แล้วเพจพี่ก็ดังขึ้นมาหน้าฟีดผมปึ้งผมก็เอ๊ะไม่คุ้นเลย
คุณเลยใช่ไหม
แต่พอเข้าไปดูเฮ้ยใช้ได้ แต่ผมรอนานนะรอหมายถึงว่าคำว่ารอเนี่ยหมายถึงว่าผมดูการจัดสร้างของพี่เอ้ยพี่เขาใส่ใจเอ้ยเริ่มทำนู่นทำนี่ จนตัดสินใจเลยนะว่าเดี๋ยวเชียงใหม่ยังไง
ตรงไหน
พี่กับผมเจอกัน
แล้วผมก็จะรอทุกลูกค้าที่วิ่งมานี่แหละ
ครับ ครับพี่ผมอยากมาท่องเที่ยวช่วงนี้เอาตรงๆนะคือเรามาช่วยกันพี่อย่างน้อยผู้ประกอบการธุรกิจอะไรต่างๆเขาก็มีรายได้
ครับ
เนี่ยนะใครชอบสายผจญภัยสายท่องเที่ยวธรรมชาตินะผมบอกเลยที่เนี่ยคุณต้องประทับใจตั้งแต่ตอนขึ้นเลย
จริงๆอ่ะ
นะ
ถ้าเป็นอย่าง มอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ย
ครับ
อยาก ผจญภัยจริงๆอ่ะผมมีเส้นทางดีๆแนะนำให้
อืม อ๋อ
ก็คือมาเส้นนี้ก่อนไปถึงเชียงดาวได้เลย
ครับ
แต่ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
อืม อืม
ครับผมถนน
นี่เห็นไหมมีเส้นทางธรรมชาติที่แนะนำอีกพี่เขาไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าให้ลูกค้าแค่พักอย่างเดียวนะการบริการให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยแน่นปึกไม่ต้องห่วงเพราะพี่เขาคนพื้นที่ นะเขาอยู่กินกับอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นมาเที่ยวไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไม่ได้อะไรนะอย่างน้อยเนี่ย การ ผจญภัยครั้งหนึ่งในชีวิตคุณเนี่ย มันได้เปลี่ยนไปตั้งแต่คุณกล้าก้าวออกจากบ้านแล้ว ไอ้ที่สั่นเนี่ยไม่ใช่มือผมสั่นนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่มือผมสั่นนะ
ผาสามเหลี่ยม
ครับ
ไปดูพระอาทิตย์ตกก็ได้อย่างวันนี้ลูกค้าผมก็ไป2
อืม
ทุ่มหรือไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้สวย
ครับ อืม
แล้ว
ต้องไป
ดูควบคู่ไปกับทะเลหมอกตอนเช้า
อ๋อเนี่ยผมกำลังจะถามไปว่าช่วงเช้าหรือช่วงเย็นดี
ถ้าช่วงเช้าก็คือช่วงเย็นไม่ทันละ
อืม
ตอนนี้ไม่ทันนะครับแต่ต้องไปช่วงเช้าก็ประมาณตี
อืม ช่วงเช้านะ
4 แต่มันมีลูกค้ากลุ่มของผมมีคืนเนี้ย
ครับ
ที่มาพัก พรุ่งนี้จะไปตี 4ก็ถ้าพี่สนใจก็ไป
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้รอเนี่ยตี
แต่
3พี่
ถ้าไปเดี๋ยวผมก็จะได้แจ้งให้
<laughs> ครับ ครับ
น้องเนี่ย
ได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องพักแล้วนะดูวิวก่อนดูวิวก่อนว้าว เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน อ๋อนี่พวกพี่ๆก็มาก่อนแล้วมาจากไหนกันเนี่ยครับพี่ กรุงเทพผมก็กรุงเทพครับพี่ ถูกใจจังเลยวิว นี่ก็เป็นผลไม้น่าจะเรียกเป็นผลไม้ป่าของประจำท้องที่ เจ้าของเขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่พอแกะมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อขาวๆอย่างเงี้ยคล้ายๆสาคูอ่ะ แต่กินแล้วมันก็มันๆนะมันกรึบๆแปลกดี ไม่รู้เจ้าของก็บอกกินได้
ไม่น่าเชื่อว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะสอนเรื่องราวมากมายให้กับตัวผม ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม การใช้ชีวิตให้กลมกลืนกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัว เสพความสุขกับสิ่งที่เรามี โดยไม่ต้องไขว่คว้าหาวัตถุอื่นใดมาเพิ่มเติมในชีวิต ชีวิตที่ไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีการแข่งขันดิ้นรน การไม่มีวัตถุนิยม เป็นเครื่องชี้วัดความสุขของแต่ละครอบครัว อาจทำให้เรามองเห็นคุณค่าของความสุขขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืน ไม่ว่าใครที่ได้เดินทางมาหมู่บ้านแห่งนี้ ต่างก็ลืมเรื่องราวความวุ่นวายในสังคมเมือง และมีเวลาอยู่กับตนเองมากขึ้น ตอบคำถามตนเองกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ว่าแท้จริงแล้วตัวเราอยากมีความสุขแบบใดบนโลกใบนี้ สำหรับตัวผมแล้ว การได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปในชีวิต การได้เรียนรู้และพบเจอผู้คนแปลกใหม่มากหน้าหลายตา การได้สนทนาสร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้แก่กัน ถือว่าเป็นเรื่องที่วิเศษสุดในชีวิตคนคนหนึ่ง ที่ออกนอกกรอบความกลัว และไม่กล้าเดินทาง ได้มาผจญภัยและค้นพบสถานที่แปลกใหม่ในชีวิต โลกใบเดิมได้เปลี่ยนไปในมุมมองของผม โลกที่ดูวุ่นวาย ผู้คนแข่งขัน กลับดูเงียบสงบลงในพริบตา ได้มีเวลาค้นหาคำตอบมากมายในชีวิต ได้เรียนรู้วัฒนธรรมและภาษาพูดที่แตกต่างจากชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกว่าโลกใบเดิมของผมได้เปลี่ยนไป ขอขอบคุณมิตรภาพจากทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาพบเจอกัน กล้าที่จะหัวเราะและหยิบยื่นไมตรีให้กับผู้คนแปลกหน้าอย่างผม ผมจะจดจำผู้คนเหล่านี้ไปตลอดไม่มีวันลืม ขอขอบคุณพี่เต้และพี่ๆทุกท่านที่ผมได้พบเจอ และเป็นความทรงจำที่ดีของผมตลอดไป